สาเหตุที่เรียกว่าบล็อกเจ็ดหยิกนะครับนะเนื่องจากตรงนี้ครับจะเป็นลักษณะเหมือนเลขเจ็ดไทยและหางนะครับจะตวัดนะครับเห็นไหมมันจะตวัดนิดนึงนะครับนะนี่ครับเจ็ดไทยแล้วก็ตวัดเขาเรียกว่าบล็อกเจ็ดหยิกสวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูนะครับเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อแดงนะครับบล็อกเจ็ดหยิกปีสองห้าศูนย์แปดนะครับใบหน้านะครับจะติดตื้นนะครับเนื่องจากเป็นการนำเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงนะครับมากดซ้ำก็ทำให้ตื้นนะครับใบหน้านะครับนะจะตื้นเบอร์นะครับหูจะติดไม่ชัดเห็นไหมหูจะติดลางๆหน้าก็จะติดลางๆนะครับคำว่าพระสระอะครับจะมีเส้นแตกเป็นลักษณะรอยนูนๆแตกตรงสระอะจะมีรัศมีตรงบริเวณเหนือศีรษะครับวิ่งคมๆครับวิ่งออกมานะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับนะจะมีกากเป็นผดนะครับเม็ดเล็กๆขึ้นทั่วเหรียญเลยนะครับนะเห็นไหมครับเป็นลักษณะผดผดคมๆนะครับนะต่อมาพลิกด้านหลังมาครับสาเหตุที่เรียกว่าบล็อกเจ็ดหยิกนะครับนะเนื่องจากตรงนี้ครับจะเป็นลักษณะเหมือนเลขเจ็ดไทยและหางนะครับจะตวัดนะครับเห็นไหมมันจะตวัดนิดนึงนะครับนะนี่ครับเจ็ดไทยแล้วก็ตวัดเขาเรียกว่าบล็อกเจ็ดหยิก จะมีลักษณะก้อนกลมคมๆครับอยู่เบียดยันวงรอบนอกเป็นก้อนกลมๆครับเบียดยันวงรอบนอกเหรียญจะมีเส้นสายฝนครับบางเหรียญกดติดลึกนะครับเป็นเหรียญที่กดปั๊มแรกๆถ้าเหรียญปิดปั๊มปลายๆก็ติดแต่ติดไม่ชัดเท่าไหร่เป็นเส้นสายฝนวิ่งตรงนี้ก็จะมีนะครับเป็นเส้นสายฝนเล็กๆครับเราสังเกตนะครับจะมีร่องคันนานะครับรอยปิ้นจะมีเยอะๆอย่างนี้ยิ่งดูง่ายมีลักษณะการแต่งตะไบนะครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับหลักหมื่นนะท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับสามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ